ทอล์คกับหมอทีเค
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับหมอในรายการทอล์คกับหมอทีเคอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะก็จะเป็น อี พี ที่หมอพามาชมคลินิกเปิดใหม่ของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะนั่นก็คือคลินิกผู้สูงอายุนะคะคลินิกผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆเราก็จัดมาเพื่อให้บริการกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเปิดคลินิกนี้ขึ้นมานะคะเพราะเนื่องจากว่าเราจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วก็ประเทศที่มีผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดบริการให้รองรับกับผู้สูงอายุให้มากขึ้นนะคะสำหรับคลินิกนี้ค่ะก็จะเป็นคลินิกที่ตรวจผู้สูงอายุครบทั้งระบบนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะเราก็จะมีการตรวจฟันตรวจกระดูกตรวจข้อเข่านะคะตรวจหูตรวจตาแล้วก็จะมีการประเมินภาวะสมองเสื่อมแล้วก็ภาวะซึมเศร้านะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะก็สามารถมาใช้บริการในคลินิกนี้ได้นั่นเองค่ะก็ต่อไปนะคะหมอก็จะพาไปชมว่าในคลินิกของเรานะคะเรามีการให้บริการอะไรกันบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการให้บริการในคลินิกนี้นะคะท่านก็ต้องนัดหมายมาก่อนล่วงหน้าเท่านั้นนะคะส่วนเบอร์โทรหมอจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะว่าเบอร์โทรอะไรท่านต้องนัดหมายมาก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ขึ้นมาที่ชั้นสองอาคารผู้ป่วยนอกนะคะที่ห้องตรวจอายุรกรรมนะคะท่านก็ขึ้นมาค่ะแล้วก็ชื่อของท่านจะเปิดบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นท่านก็จะได้รับบริการการตรวจดังต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวหมอจะพาชมนะคะสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ตรวจเรื่องเกี่ยวกับการพลัดตกหกล้มนะคะท่านก็จะได้เดินไปเดินมาให้ทีมของเราดูนะคะ ส่วนอีก station หนึ่งก็จะเป็นการตรวจตานะคะจะเป็นการคัดกรองสายตาของท่านนะคะว่าสายตาของท่านเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการตรวจสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟันค่ะ ฐานต่อไปนะคะก็จะเป็นฐานที่เกี่ยวกับการใช้ยานะคะท่านก็ได้จะ ได้พบกับทีมเภสัชกรนะคะเภสัชกรก็จะประเมินเรื่องยาของท่านแต่ที่สำคัญค่ะท่านต้องเอายาที่ท่านทานอยู่มาด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ดูว่ามีผลข้างเคียงจากการใช้ยาหรือเปล่าหรือว่าถ้าท่านใช้ยาถูกต้องหรือเปล่านะคะก็จะมีทีมเภสัชกรช่วยแนะนำนะคะในส่วนฐานถัดไปก็จะเป็นเรื่องอาหารนะคะอาหารที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็อาหารที่จำเป็นนะคะท่านก็จะได้รับการแนะนำอาหารที่มีประโยชน์ต่อท่านนะคะ สำหรับการให้บริการในห้องถัดไปนะคะท่านก็จะได้พบกับทีมศูนย์ศึกษานะคะทีมศูนย์ศึกษาท่านก็จะได้รับคำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่แล้วก็สุรานะคะรวมไปถึงภาวะโรคอ้วนนะคะว่าท่านจะต้องปฏิบัติตัวยังไงให้ท่านมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงตลอดไปนะคะ ในส่วน ห้องถัดไปนะคะก็จะเป็นพบกับทีมงานที่ดูเรื่องของภาวะสมองเสื่อมนะคะแล้วก็ คัดกรองเรื่องของภาวะเครียดภาวะซึมเศร้าให้กับท่านนะคะรวมไปถึงการนอนหลับนะคะว่าท่านนอนหลับเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะช่วยให้ท่านปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องมากขึ้นค่ะ ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะคะท่านก็จะได้พบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะคะคุณหมอก็จะคอยรวบรวมปัญหาทั้งหมดที่ท่านคัดกรองจากห้องหนึ่งจนถึงห้องสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นคุณหมอก็จะช่วยดูแลแล้วก็สั่งการรักษาให้ท่านค่ะ ต่อไปนะคะหมอก็จะไปไปพบกับแขกรับเชิญนะคะซึ่งแขกรับเชิญคนนี้ค่ะเดี๋ยวคอยไปติดตามชมว่าจะเป็นแขกรับเชิญท่านไหนนะคะก็จะเป็นคนดังของภูเก็ตนี่เองนะคะที่เข้ามารับบริการในคลินิกผู้สูงอายุของเราค่ะ ค่ะตอนนี้หมอก็อยู่กับคนดังของภูเก็ตนะคะคนดังของภูเก็ตคนนี้นะคะก็มาใช้บริการที่คลินิกผู้สูงอายุของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หมอขอแนะนำเลยแล้วกันค่ะจี้เพชรภูเก็ตนะคะเย้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็หลังจากมาใช้บริการคลินิกผู้สูงอายุเนี่ยวันนี้ได้ตรวจอะไรไปบ้างคะ
อ๋อวันนั้นเขาตรวจให้หมดทุกอย่างเลยตั้งแต่ ตั้งแต่อะไรอะ เกี่ยวกับไอ้โรคซึมไซเมอร์แล้วก็ตาแล้วก็ห
อืมู
แล้วก็ฟัน
ฟัน
นะแล้วก็ ข้อเข่าเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับข้อเข่า เนี่ย
คัดกรองภาวะซึมเศร้าด้วยใช่ไหมคะ
คัดกรองภาวะซึมเศร้าเกี่ยวกับสมองอาหารด้วย
อาหารด้วย
เกี่ยวกับ
คือ สรุปแล้วทุกระบบเลยใช่ไหมคะ
ทุกระบบแต่ว่าการบริการดีมากๆเราไม่ต้องไป วันธรรมดาต้องไปต้องไปแทรกไปแซงกับเขาคนหนุ่มคนสาวแต่นี่เรามาคัดกรองผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย เขาบริการเราดีมาก ตั้งแต่เราต้องการพบหมออะไรอะไรย่อมเขาแนะนำทุกอย่างเลย
อืม
ประทับใจตอนนี้
ประทับใจนะคะ
ค่ะ
งั้นขอให้จี้เพชรนะคะเชิญชวนผู้สูงอายุมาใช้บริการที่คลินิกให้หน่อยค่ะ
จ้ะ ก็ จิ๊บเพชรขอเชิญชวนผู้สูงอายุและ เอฟ ซี ของจิ๊บเพชรทุกคนนะคะที่ได้ได้ดูในรายการเอ่อ
เนอ
YouTube เนี่ยแล้วก็ขอแนะนำให้มาที่วชิระ
เสาร์ที่หนึ่งและสามนะคะ
เสาร์ที่หนึ่งและสามของเดือนเชิญชวนให้ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนฝูงประชาชนทั่วหมดเลยให้มาที่อยู่ภูเก็ตเนี่ยมาใช้บริการตรงนี้นะคะ ดีมากๆเลย ประทับใจค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ โอเคก็เดี๋ยวหมอจะขึ้น ช่องทางการติดต่อให้นะคะว่าสามารถติดต่อบริการได้ที่ไหนนะคะโดยของเราต้องเป็นระบบนัดหมายเท่านั้นนะคะอย่าลืมว่าเป็นระบบนัดหมายเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องโทรเข้ามาก่อนนะคะ
อืม
ค่ะก็ฝากช่องเราสองคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์
ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
Subscribe ค่ะบ๊ายบาย
ทอล์คกับหมอทีเค